สวัสดีครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องซอนเดเซอร์ลำเพลิน Official นะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้เราก็ทำการแสดงอยู่ที่ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ ฮอดแต่โดนแล้วล่ะครับพี่น้องแต่ว่า ซอนเพิ่งตื่นนะครับก็เลยเพิ่งมาอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ตอนนี้รถเวทีรถเครื่องเสียงทุกสิ่งทุกอย่างรถแดนเซอร์รถบัส ตอนนี้ก็ถึงสถานที่ทำการแสดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องสถานที่ทำการแสดงของเรามื้อนี้นะครับ พี่น้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ซอนจะเฮ็ดมือให้นิ่งที่สุดนะครับ <laughs> แต่ว่าคลิปที่บอกว่า มือไม่นิ่งน่ะ มันน่าจะเป็นนำเลนส์กล้องนะครับพี่น้อง เพราะว่า ซอนก็ว่าซอนเฮ็ดมือนิ่งอยู่แต่ว่าเลนส์ มันก็อาจจะบ่นิ่งหลายล่ะครับพี่น้องเพราะว่า ซอนใช้เลนส์กล้องที่มันกว้างน่ะแหมครับตอนคลิปที่บอกว่ามือบ่นิ่งเวลาแพนกล้องมันก็เลยเป็นแบบเป็นคล้ายๆเหมือนภาพ slow เวลาเราย่างมันคล้ายๆเป็นเหมือนแบบภาพซูมซี้แหมครับพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้ มันเวียนหัว แต่อันนี้ซอนใช้เลนส์กล้องปกตินะครับ พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับว่า คลิปนี้เป็นยังไงบ้างว่ามัน นิ่งมันหยังบ่จั่งซี้นะครับซอนก็จะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับพี่น้องสถานที่ทำการแสดงของเราคืนนี้นะครับ กับพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลกับมาเป็นกำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ตลาดกินซ่ารังสิตนะครับ เสร็จจากตรงนี้แล้วพรุ่งนี้เดินทางไปที่ LG ปลวกแดงนะครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวซอนจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานติดตั้งเวทีนะครับลานติดตั้งเวทีทำการแสดงมื้อแลงนะครับ เพราะแต่ว่าตอนนี้ พี่ๆคอนวอยเพิ่นยังพักผ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยว สักพักก็น่าจะลุกขึ้นมาติดตั้งเวทีนะครับ มาดูกันนะครับว่าแดนเซอร์อยู่ยังไง ว่าทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่จั่งใดนะครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้สมาชิกสาวน้อยอยู่จั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าถ้างาน กทม. เนาะ อันบ่มีหม้องอยู่ หม้องใดที่เป็นร่มเป็นเงาพออาศัยได้ก็ต้องได้นอนครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวบ่มีแรงเฮ็ดงานยามมื้อแลง พู้นสาวอ้วนตึงเพิ่นนอนพู้นสาวสาม เป็นบริเวณข้างข้างงานนะครับพี่น้อง สำหรับพี่น้องที่คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากให้ซอนไปถ่ายอันนั้นถ่ายอันนี้ไปเบิ่งนั่นไปเบิ่งนี่ซอนอ่านทุกคอมเมนต์นะครับพี่น้องเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับซอนจะถ่ายให้ชมนะครับพี่น้องเพราะว่ามันก็แล้วแต่หน้างานแล้วแต่สถานการณ์เนาะลางเที่ยบอกให้ซอนไปแบบว่าเหมือนบอกให้ซอนไปถ่ายพี่แอดถ่ายพี่กุ้งหน่อยจั่งซี้แหมครับพี่น้องเดี๋ยวก็ต้องรอให้พี่ๆเพิ่นว่างลางเทื่อแบบคือจั่งมาจั่งซี้แหละครับพี่น้องพี่ๆเพิ่นก็ต้องพักผ่อนพักหยังเดี๋ยวมีโอกาสโอกาสเหมาะๆโอกาสดีๆเดี๋ยวซอนจะถ่ายให้ตามคำขอที่พี่ๆอยากเบิ่งนะครับพี่น้องเดี๋ยวแต่ว่าคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ที่พี่ๆคอมเมนต์เข้ามาบ่ว่าจะเป็นติชมคอมเมนต์แบบให้กำลังใจซอนอ่านซุคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องซอนอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็อันใดที่พี่น้องว่าต้องปรับปรุงนู่นนี่นั่นซอนนำมาปรับปรุงทุกอย่างนะครับพี่น้องเพื่อที่จะแบบว่าให้คลิปให้พี่น้องได้เบิ่งคลิปดีๆนะครับพี่น้องสำหรับคอมเมนต์ไหนที่ให้กำลังใจซอนก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจขอบคุณที่ชื่นชอบในการทำคลิปนำเสนอของซอนนะครับพี่น้องสำหรับคลิปใดที่คือซอนว่านั่นล่ะครับว่าถ้าอยากให้เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้อยากให้ไปถ่ายผู้นั้นถ่ายผู้นี้สัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้ถามอันนั้นอันนี้ถ่ายสถานการณ์นั้นสถานการณ์นี้ภายในวงเดี๋ยวอันนี้ก็แล้วแต่โอกาสนะครับพี่น้องเพราะว่าหน้างานเนาะเราอยู่หน้างานกับพี่น้องที่รอท่าเบิ่งท่าหยังเนี่ยมันจะบ่คือกันเด้อครับพี่น้องเพราะว่าหน้างานแต่ละมื้อบ่รู้ว่าจะเจออิหยังแหน่ก็อันนี้ก็เดี๋ยวซอนสิพยายามถ่ายพยายาม ลงคลิปตามคำขอของพี่น้องว่าอยากดูอะไร อยากให้ซอนไปติดตามผู้ใด กะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแล้วก็ความสะดวกของพี่ๆที่ซอนจะไปถ่ายนะครับ เหมือนกับป้าแอด พี่กุ้ง ช่วงเวลานี้ก็เป็นเวลาที่พี่ๆเขาพักผ่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้าถ่ายก็น่าจะเป็นช่วงพี่ๆเพิ่นทำงานทำหยังใช่ไหมครับ ก็จะได้ถือกล้องไปถ่ายไปสัมภาษณ์พอได้แบบอันนั้นเนาะครับ ก็ให้พี่น้องรอติดตามนะครับ ก็ฝากพี่น้องแน่นะครับ ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ สำหรับคอมเมนต์ที่มือไม่นิ่ง แพนกล้องเร็ว อย่าหมุนกล้องเร็วหลายเวียนหัวเวียนหยังจั่งซี้นะครับ ก็เดี๋ยวซอนก็สิพยายามปรับปรุงนะครับ ก็ขอบคุณที่คอมเมนต์ติชมเข้ามาเพื่อที่จะให้ซอนปรับปรุงในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปก็ฝากพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซอนก็ให้พี่น้องเบิ่งความเป็นอยู่ของทีมงานว่าเราแสดงในกทม.นี่ ถ้ามันไม่มีที่อยู่นี่ เราจะอยู่ยังไง หรือทีมงานสาวน้อยเพิ่นอยู่จั่งใด มาฮอดงานแล้วนอนจั่งใด ในกทม.มันบ่คือบ้านเราเนาะครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับพี่น้อง นี่การเป็นอยู่นะครับ ชีวิตหมอลำเนาะพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแหน่เด้อครับพี่น้อง ก็ฝากพี่น้องแหน่ครับ ก็ฝากพี่น้องสนับสนุนช่องซอนนะครับ สนับสนุนช่องซอนโดยการชมไม่ข้ามโฆษณานะครับพี่น้อง ก็เว้าง่ายๆก็พอได้เป็นกำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวรอดูว่าคลิปหน้าซอนสิอัปเดตสถานการณ์อิหยัง อัปเดตสถานการณ์ตามคำขอของพี่ๆ อันแบบใดนะครับ ก็ต้องรอคลิปหน้านะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ซอนก็สิขอลำลาพี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนนะครับ สวัสดีครับผม